จนแต่ใจ เฮ้ยมึงก็ต้องเต้นกูเต้นตามได้ไงเราไอ้บ้า
แหมมีแววเก่งตั้งแต่เด็กเลยขนาดเพลงมันยังด้นได้ ใช้ได้เด็กคนนี้ ด้นยันเพลงอะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเสียงน้องๆหน่อยครับ โอ้โหที่คิดจะรุ่นแม่มึงทั้งนั้นเลย ไปหาอะไรแล้วกูไม่ได้ขโมยแล้วก็ตังค์อะของกูก็ได้เนี่ย ไม่ระแวงอะไรวะนะ ของเขาเนี่ย ไม่ขโมยแล้ว แต่ระแวงยัน
มีอะไรอีกไหมครับพี่
ระแวงยันเพื่อนมันเนี่ย
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ฮะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรพวกผมเล่นบ้างนะครับพี่
แน่ยังมองของเขาอีกอะ เอ๊ะทำไมเนี่ยเอ๊ะยืนข้างไม่ได้ซะมั้งนะ
พี่อันนี้ของเขาไม่ใช่ของพี่ครับ
ของเขาเนี่ยเขาก็มีแม่มานะ เอ๊ะ
นี่แล้วเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
เดี๋ยวปล่อยให้มันยืนสักสองชั่วโมง ยังสงสัยอะไรไม่รู้ทำไมเนี่ย
ข้าพเจ้าให้นามว่ากิจสุวรรณ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่พอใจเราอะนะ
เฮ้ย